นี่นะครับมีการมีงานก็แวะมาได้พี่น้องนะครับบ่สิเป็นเนื้อต้มเลยพี่น้องเนี่ย เนื้อต้มเรางามๆนะครับเป็นไส้อ่อนนะครับเป็นไส้อ่อนเป็นหม่ามนะครับพี่น้อง
ต้มใส่อ่อนงามๆครับ
นี่นะครับร้านเราก็ตั้งอยู่สี่แยกแล้วพี่น้องนะครับบริการล่อพี่ล่อน้องอยู่นี่นะครับปุ่นเรากำลังซอยป๊บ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 
ตี 3ยัน2 ทุ่มครับ
เนี่ยตี 3 ยัน2
ยัน2 ทุ่ม
ทุ่มแล้ววะนะครับนี่นะครับ แม่นสินอนก็ปลุกได้เนาะป๋าเนาะ
ได้ครับ
สินอนอยู่นี่เลยมันได้นอนป๋าเนาะ
แม่นครับครับนอนนี่ครับผม
นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับป๋าไปปรุงเลยเด้อป๋าเดี๋ยวไปปรุงเลยนะครับ
หั่นเลยนะครับ
ครับอะไรนี่นะครับผมกำลังสั่งก้อย
หั่นเสือครับก้อยเสือก้อยเสือครับผม
เสือให้เรานะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมากับแวะมานะครับทั้งสี่แยกกุศลเด้อพี่น้องนะครับโอนต้นเอ็นเต้นนะครับเนื้อสันตุบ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 อยู่พี่น้องนะครับ <laughs> เสียวขมแบบแปะตายก็ได้พี่น้องนะครับเสียวแบบใดก็ได้แล้วว่าตอนน้อยตอนใหญ่เนาะป๋าเนาะ
ได้ทุกอย่างครับ
นี่นะครับ
ซอยจอกซอยจุ
ซอยจอกซอยจุเราว่าบริการให้พี่ให้น้องนะครับ หลังจากที่พี่น้องผ่านไปผ่านมาผู้ละทั้งข้อวังทั้งพนมไพรแวะมาเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ร้านเรานะครับก็สิตั้งอยู่หม่องสี่แยกนะครับจากบ้านดอนแม่งามมาถ้าพี่น้องมาทั้งข้อวังนะครับ หม่องสี่แยกนะครับบ้านคูซอดเด้อพี่น้องนะครับ แล้วสิมีบริการนะครับบ่สิเป็นเนื้อสดเด้อพี่น้องนะครับ แล้วสิมีพวกโต๊ะ หม่องนั่งสะอาดสะอ้านพี่น้องนะครับ ร้านเราพี่น้องนะครับ ผมก็เลยผ่านไปผ่านมาตลอดละพี่น้องนะครับบ่ค่อยได้แวะมาได้พี่น้องนะครับก็เลย มื้อนี้ว่างนะครับก็เลยผ่านมาการันตีด้วยป๋าอิฐเพิ่นว่านะครับนี่นะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศไม่พี่ให้น้องนะครับนี่คือร้าน อีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนผ่านไปผ่านมาแวะได้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับสี่แยกคูซอดเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับเนื้อสดๆเต้นตุบๆอยู่พี่น้องร้านป๋าสถิตเนื้อสดพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับของพี่ของน้องกำลังไปทำงานช่วงเช้าๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับหม่องสี่แยกนะครับคนกำลังผ่านไปผ่านมาหิวข้าวหิวน้ำนะครับอยากสดเลือดจังหน่อยก็มาพี่น้องนี่โอ้เรากำลังซอยนะครับลูกค้า ออกไปหลายท่านละได้นะครับมีแต่ผู้ละ5 โล 10 โลพี่น้องนะครับ แต่พี่น้องนะครับ อยากพ้อร้านแบบนี้นะครับ หรือสิเป็นร้านในตำนานนะครับ บ่สิเป็นทางอำเภอราศีสไลยเด้อ ข้าง ธ.ก.ส. ป๋าจอยตะเฮาก็คอยบริการให้พี่ให้น้องอยู่หั่นนะครับ แต่พี่น้องนะครับ อยากพ้อร้านอาหารแซ่บๆ นัวๆ หรือสิเป็นวัดในตำนาน วัดเก่าๆ สวยๆ งามๆ หรือว่าสิเป็นร้านอาหารที่แซ่บๆ นะครับ ผมสิพาพี่น้องไปนะครับ หรือสิเป็นพวกเป็นตลาดสดนะครับ ประเพณีเด้อ อดใจไว้นะครับ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไป ช่วงนี้ฮ้อนๆ เด้อพี่น้องนะครับ ผมก็เลยสิเลาะๆ แถวนี้ก่อนพี่น้อง ผมไปสองสามเที่ยวละฮ้อนแฮงพี่น้องนะครับ อากาศฮ้อนแฮงมันบ่ไหวเด้อพี่น้องนะครับ โทรศัพท์ก็สิระเบิดเลยเด้อพี่น้อง ผมก็เลยช่วงนี้อาจสิยังบ่ได้ไปนะครับ
ใส่จูนี่ได้
ก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่จุเราแล้ววะเนี่ยเราก็
จุ
เนี่ยนะครับ เนี่ยจุเรา
ครับเด้อ
เนี่ย เนี่ย
104 104
นี่จุเราพี่น้อง โอ้ย นี่เป็นตากินพี่น้อง แจ่วนี่เอาแจ่วขมๆ แปะตายเนาะ
ได้ทุกอย่างครับ สั่งได้เลยครับ
กะว่ากินลงไปความขมนี่ให้ซักบับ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 เขาโลดเนาะป๋าเนาะ
โอเคครับผม
ความขมมันจังคักนะ